มีทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ 62 รุ่นนะครับ มีทั้งหมดนะครับ 62 รุ่นนะครับ แต่ตอนนี้ในถาดนี้นะครับตีหามาได้แล้วนะครับ60 รุ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ารุ่น 2 รุ่นก่อนนะ2รุ่นก่อนที่หาไม่ได้คืออะไรนะครับโอ้ยเบาๆเบาๆเลยนะครับโอ้โหมากๆเลยนะครับ หายากนะครับระหว่างโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหรียญ10 บาทนะครับสองสีแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้เลย เอาว่ารุ่นที่ตีหาไม่ได้ก่อนละกันนะครับ รุ่นที่ตีหาไม่ได้ก็คือนะครับ รุ่นที่นะครับนี่นะครับรุ่นนี้เลยนะครับ เพื่อนๆมีก็ทักๆกันเข้ามานะครับ เรียกว่ารุ่นที่ 40 นะครับ รุ่นที่เอาพูดผิดครับขออนุญาตพูดผิดนะครับ รุ่นที่ 41 นะครับเพื่อนรุ่นที่ 41 นะครับ นี่เลยนะครับ รุ่นที่ 41 ใครมีก็ทักๆกันเข้ามานะครับ มีเพียง 1 ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็รุ่นถัดไปนะครับ ที่ตีหาไม่ได้ก็คือนะครับ รุ่นที่ 60 นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรุ่นที่ 60 ที่ตียังหาไม่ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวพาไปดูทุกรุ่นเลยนะครับ รุ่นที่ 60 ที่หาไม่ได้นะครับ ที่เป็นรูปนกแบบนี้นะครับ เหรียญที่เป็นรูปนกแบบนี้นะครับ หาไม่ได้นะครับ นี่ก็คือรุ่นที่ 60 นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนี้เราก็จะไปดูนะครับที่ตีหามาได้แล้วนะครับ ที่ตีหามาได้แล้วนะครับ มาดูที่ตีหามาได้แล้วว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นตรงนี้เลยดีกว่าโอเคครับ เราก็เลื่อนถาดมาแบบนี้เลยนะครับโอเค อ่ะได้ละต่อไปนี้นะครับ เรามาดูว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ โฟกัสไหมโฟกัสไหมโอเค เดี๋ยวขออนุญาตซูมไปใกล้ๆเลยนะครับ2เท่าเห็นไหม2เท่าไม่ชัดนะครับ3เท่า ไหวไหมโอเค ไหวนะครับ ไหวที่3เท่านะครับ โอเคครับ ซูมไปที่3เท่าโอเคหากล้องปึ๊บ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  โอเคครับ กล้องจะได้โฟกัสได้ง่ายนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เรียกว่ารุ่นที่1นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับ เรียกว่าวาระที่1นะครับ เพื่อนๆก็แคปจอกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวตีเอาเลข1นะครับ มาให้เพื่อนๆดูนะครับโอเค เลข1นะครับ โอเค แคปจอกันนะครับ อยากได้รุ่นนี้นะครับเพื่อนๆหรือถ้าเพื่อนๆมีรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่1ก็แคปจอกันมานะครับ ขออนุญาตซูมเป็น2เท่านะครับ เพื่อภาพที่คมชัดสวยงามมากขึ้นนะครับ เพราะแสงน้อยนะครับทำในห้องนอนแบบนี้นะครับนี่รุ่นที่1นะครับแคปจอ1 2 3นะครับเอาไปวางไว้ก่อนเลยนะครับ รุ่นที่1นะครับเอาไปวางด้านนู้นก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เอาแบบเร็วๆกันเลยนะครับ เร็วๆกันเลยนะครับ นี่ครับเหรียญนะครับที่หน้าตาแบบนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหลังแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นที่เท่าไหร่นะครับรุ่นที่11นะครับแคปจอครับเร็วๆเลยนะครับ1 2 3นะครับแคปจอผ่านเลยนะครับเอาเหรียญไปวางด้านนู้นแล้วครับโอเค เพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับก็ดูกันเลยรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นนะครับนี่เลยนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นรุ่นที่เท่าไหร่21นะครับแคปจอนะครับ1 2 3นะครับ1 2 3แคปจอนะครับโอเค แยกไปเลยนะครับรุ่นที่นี้นะครับรุ่นที่21นะครับต่อไปนะครับรุ่นที่เท่าไหร่ รุ่นที่เท่าไหร่นะครับมาดูกันต่อเลยนะครับ นี่ครับเหรียญที่หน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อน รุ่นที่31นะครับเพื่อนๆถ้ามีนะครับเพื่อนๆถ้ามีก็ทักกันเข้ามาเลยนะครับนี่คือรุ่นที่31นะครับ พืชนะครับแยกไปเลยนะครับรุ่นที่31นะครับต่อไปเลยนะครับอ๋อโอเคต่อไปเลยนะครับโอเค เหรียญนี้นะครับเป็นรุ่นอะไรนะครับนี่เป็นรูปนกนะครับ รูปนกนะครับรุ่นที่0นะครับรุ่นที่0ก็คือไม่มีรุ่นนั่นเองนะครับเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับนี่ครับราคานะครับเพื่อนราคาจะอยู่ที่นะครับ 3,000 บาทนะครับเพื่อนๆถ้าอยากได้เหรียญนกนะครับเหรียญนกด้านหลังแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้ 3,000 บาทนะครับเพื่อนแยกไว้เป็นเหรียญไม่มีรุ่นนะครับ โอเคต่อไปเลยนะครับ เหรียญด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหลังแบบนี้นะครับเพื่อนด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยรุ่นที่51นะครับ โอเครุ่นที่51แยกไว้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับต่อไปเลยนะครับนี่เลื่อนมาเลยครับ เลื่อนมาเลยเลื่อนมาเลยเร็วๆกันเลยนะครับต่อไปนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับเพื่อนๆด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหลังแบบนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับรุ่นที่เท่าไหร่ รุ่นที่2นะครับแคปจอกันได้เลยนะครับเพื่อนเหรียญรุ่นที่2นะครับ โอเคแยกต่อไป นี่ก็คือเหรียญรุ่นที่2ต่อไปเลยนะครับไปเหรียญรุ่นที่3ไม่ใช่3พูดผิดนะครับเหรียญนี้ครับที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังแบบนี้เป็นเหรียญรุ่นที่12นะครับเพื่อนๆมีก็แคปจอกันมาได้เลยนะครับ รุ่น12ปึ๊บ นี่แบบเร็วแล้วนะครับต่อไปเลยนะครับนี่เลยครับเหรียญที่หน้าตาแบบนี้นะครับ เหรียญที่หน้าตาแบบนี้โอเค ด้านหลังแบบนี้นะครับด้านหลังแบบนี้นะครับด้านหน้าแบบ นี้นะครับเพื่อนๆเหรียญที่22นะครับรุ่นที่22โอเค โอเคหาได้แค่เหรียญเดียวนะครับหายากมากๆต่อกันไปเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่เท่าไหร่เอ่ย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่32ครับเพื่อนๆเป็นรุ่นที่32นะครับ แบบนี้เลยนะครับโอเค รุ่นที่32แยกไป โอเคนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปเลยนะครับเพื่อนมีคลิปต่อๆไปเลยนะครับรุ่นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้เลย นี่ครับ ด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับเพื่อนด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่เหรียญรุ่นที่42ครับเพื่อนเหรียญรุ่นที่42นะครับโอเค รุ่นที่42ต่อกันไปเลยนะครับเพื่อนๆต่อไปเลยนะครับต่อไปนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ แคปจอกันมาได้นะครับโอ้โหเหรียญน้องแมวนะครับ เหรียญน้องแมวนะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นที่52นะครับเป็นรุ่นที่52ใครอยากได้ก็แคปจอทักกันมาได้เลยนะครับ โอเควางไปก่อนนะครับโอเครุ่นที่52ถ้าเวลาไม่ทันเดี๋ยวก็จะต่อคลิปถัดไปเลยนะครับนี่เลยนะครับเหรียญโอ้โอย โอ้โอยนี่ครับเหรียญนะครับหายากนะครับกาญจนานะครับ กาญจนานะครับเหรียญนี้เป็นรุ่นที่3นะครับเพื่อน เหรียญรุ่นที่3นะครับเพื่อน โอเคเหรียญรุ่นที่3แคปจอกันเลยนะครับอยากได้นะครับ1 2 3ใครมีก็ทักกันมานะครับเหรียญรุ่นที่3นะครับ โอเคหาได้แค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับเป็นเหรียญหายากนะครับต่อไปเลยนะครับต่อไปเลย เหรียญรุ่นนี้นะครับนี่เลยครับด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังแบบนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นที่นะครับ13นะครับ1 2 3แคปจอครับ โอเคเหรียญรุ่นที่13แล้วนะครับเหรียญรุ่นที่13ต่อไปเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆคงไม่เคยเห็นกันนะครับมาเลยครับ1 2 3เป็นเหรียญรุ่นที่23นะครับเหรียญที่รุ่นที่23นะครับเดี๋ยวโอเคเวลาไม่ค่อยจะพอแล้วนะครับตอนนี้นะครับเวลารุ่นจะไม่ค่อยพอกันแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวรีบเลยนะครับ โอเคครับโอเคนี่ก็คือนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับหายากแบบนี้เลยนะครับเหรียญรุ่นที่33นะครับใครมีก็ทักมาใครไม่มีก็ทักมานะครับสวยครับ33แคปจอกันแล้วนะครับ33ต่อไปเลยนะครับ33นะครับต่อไปเลยนะครับเหรียญแบบนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหลังแบบนี้นะครับทุกวันนี้หายากมากๆแล้วนะครับเป็นเหรียญรุ่นที่43นั่นเองนะครับ43ตั้งไว้ต่อเลยนะครับ โอเค ต่อไปเลยนะครับเวลาแทบจะไม่พอกันแล้วนะครับเหรียญนะครับที่ด้าน หน้าแบบนี้นะครับด้านหลังแบบนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นที่53นะครับเพื่อนแคปจอกันมาได้เลยครับ1 2 3แคปจอนะครับโอเค วางไว้เลย 53 แล้วนะครับ ต่อไปเรามาขึ้นต้นเหรียญนี้ต่อเลยนะครับ หายากมากๆ นะครับ บล็อกนอกนะครับ นี่ก็คือบล็อกนอกนะครับ โอเค เหรียญกาญจนานะครับ พระเศียรตรงแบบนี้บล็อกนอกนะครับ เป็นรุ่นที่ 4 นะครับ เป็นรุ่นที่ 4 นะครับ แยกไว้ แคปจอไม่ทันก็พูดกันได้นะครับ ท้ายคลิปเลยครับ โอเค ต่อไปนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนหายากมากๆ ครับ เหรียญวาระที่เท่าไหร่ วาระที่ 14 นะครับ วาระที่ 14 นะครับ โอเค เพื่อนๆ อยากดูคลิป อยากดูให้ทันก็กดติดตาม แล้วก็จะมีคลิปต่อไปนะครับ ว่าเวลาในคลิปนี้นะครับหมดแล้วนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ หายากเอามากๆ เลยนะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้เป็นวาระที่ 24 นะครับ ให้ได้สักวาระหนึ่งนะครับ วาระที่ 24 แล้วนะครับ มาให้ได้ที่อีกวาระหนึ่งถ้าทันนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ นะครับ วาระที่เท่าไหร่ โอ้ย อย่าหล่น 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 วาระที่ 34 นะครับ แคปจอกันมานะครับ 34 วาระนะครับ